สวัสดีครับช่องพลายบุญครองครับผม ฮ่าฮ่า แม่กับลูกเล่นกันใหญ่เลยนะกับต้นไม้นี่ กูโดตู้ บนดอยแจ๊ ถูไม้ด้วยกินหญ้าไปด้วยสนุกจริงๆมีความสุขมากเลยแม่ลูกคู่นี้ <laughs> เอาใส่กันใหญ่เลย ถูจริงๆ คันจริงๆ แม่ก็คันตูด ลูกก็คัน หูอ้าวลุย ได้แปลงธรรมชาติ ถูกันใหญ่เลย ถูต้นไม้ออกกำลังกายในตัวไปด้วยครับผม ถ้าอย่างนี้เลยชอบมากเลย <laughs> ทั้งกินทั้งถู ลูกไม่ถูแล้วลูกไปกินอย่างเดียวแล้ว แม่กินด้วยถูด้วย เอาผัดกันกินผัดกันถู หอยใหญ่เลย ถอยจะไปไหนคองถอยมามา ถอยมาเร็วถอยมามามานี่เลย เข้าบ้านแล้ว เออ พูดรู้เรื่องเลยวะ กินอ้อยให้หมดก่อนเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว มาเลยถอยมา มาเลยมา โอ้ย ไปไหนล่ะ กินอยู่กับแม่อยู่นี่แหละจะไปไหน อ้าวไป ดูต้นไม้อีกแล้วคุณกอง ไปไหนลูกจะไปหาพ่อเงินนะพ่อโทษเงินเหรอไปไม่ได้ ถอยมาถอยมา ไปหาพ่อโทษเงินไม่ได้นะพ่อโทษเงิน อยู่ไกลนู่นฝั่งนู้นนะ กินเลยกินก่อนเด้อ เดิน เนี่ยนี่หมดก่อนนี่จะเข้าบ้านแล้ว พลายบุญครองวันนี้มีความสุขกับแม่จริงๆ กินอ้อย กินอ้อยลอยๆอ้อยหวานๆใบเขียวๆชอบมากครับผม อาหารก็เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกินเกือบ ทุกมื้อครับ ทุกเวลา กินอ้อยแล้วก็กินหญ้าไปด้วยครับ ที่ก็มีสับปะรดเสริมครับผม มีต้นสับปะรดเสริมด้วย กับกล้วย อาหารเสริมมีแตงกวาครับแก้ว มันแก้ว กล้วย สุกๆกล้วยหอม แล้วก็แตงกวาอาหารเสริมพวกนี้มันจะเป็นอาหารที่ มีวิตามินสำหรับสัตว์ใหญ่ครับผม เสริมนิดหน่อยๆครับ ตามหลักแล้วสัตว์ใหญ่นี้มันจะกินหญ้า เป็นหลักครับ กินหญ้ากินต้นไม้ครับ เออ พระ ทำไร เออ จากแปลง ถูตัวทิ้งเหรอไม่ได้ ไม่ได้ลูกไม่ได้ เดี๋ยววันหลังจะไม่มีอะไรขัดตัวให้นะฮ่า กินหญ้าหมดเดี๋ยวเข้าบ้านเลย มานี่มานี่เข้าบ้านเลยมา มา อ่าเข้าบ้านได้แล้ว <laughs> ครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามชมช่องพลายบุญครองครับผม ขอบคุณครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ